ในวันนี้ปอนขอเล่าถึงการค้นพบครั้งใหม่ที่สำคัญต่อมวลมนุษยชาติครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับทีมนักโบราณคดีของประเทศอียิปต์ได้ประกาศการค้นพบครั้งสำคัญที่ช่วยให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณในยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดครับนั่นคือการค้นพบนครทองคำที่สาบสูญพวกเขาได้พบกับซากกำแพงเมืองและบ้านเรือนอีกหลายหลังในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยเลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภัควัฒน์รัตนสิริอำไพครับคุณผู้ชมครับอารยธรรมเก่าแก่ของโลกที่มีต้นกำเนิดและอยู่ใกล้เคียงกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เรารู้จักกันอย่างกว้างขวางเป็นต้นกำเนิดการทำมัมมี่โดดเด่นด้วยพีระมิดสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งสิ่งที่ปอนกล่าวไปข้างต้นนี้นะครับล้วนเป็นตัวแทนของอารยธรรมที่เป็นเรื่องราวของ Science Around Us ในวันนี้ครับซึ่งนั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์โบราณนั่นเองครับกล่าวได้ว่าอารยธรรมอียิปต์โบราณเนี่ยได้สร้างมรดกแก่โลกของเราไว้อย่างมากมายหลายด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างปฏิทินสุริยคติซึ่งเป็นระบบปฏิทินที่เราใช้กันทั่วโลกในปัจจุบันการก่อสร้างสถานที่ขนาดใหญ่ด้วยเทคโนโลยีอันน่าทึ่งทิ้งไว้ให้พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าและนำมาพัฒนาต่อยอดอารยธรรมในปัจจุบันในวันนี้ปอนขอเล่าถึงการค้นพบครั้งใหม่ที่สำคัญต่อมวลมนุษยชาติครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับทีมนักโบราณคดีของประเทศอียิปต์ได้ประกาศการค้นพบครั้งสำคัญที่ช่วยให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณในยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดครับนั่นคือการค้นพบนครทองคำที่สาบสูญนครทองคำหรืออาเตนตามชื่อจริงในบันทึกประวัติศาสตร์เมืองโบราณขนาดใหญ่ที่คาดกันว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองในยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สามหากนับเวลาแล้วนครทองคำแห่งนี้มีอายุมากกว่า สามพัน ปีเลยนะครับ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาได้มีทีมนักโบราณคดีทั้งในและต่างประเทศหลายคณะเข้ามาค้นหาแต่ก็ยังไม่พบนครทองคำแห่งนี้นะครับจนกระทั่งทีมนักโบราณคดีของประเทศอียิปต์เองได้ทำการขุดค้นหาตรงบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ ใกล้กับหุบเขากษัตริย์ณเมืองลักซอร์เมื่อเดือนกันยายนของปีที่แล้วนี่เองครับพวกเขาได้พบกับซากกำแพงเมืองและบ้านเรือนอีกหลายหลังในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยเลยครับซึ่งสร้างความยินดีให้กับทีมเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่ค้นพบในครั้งนี้นะครับจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่นำไปสู่การหาคำตอบหลายๆอย่างของอารยธรรมอียิปต์โบราณนั่นเองครับทีมนักโบราณคดีที่ร่วมกันขุดค้นในครั้งนี้นะครับได้กล่าวถึงข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเรือนต่างๆที่พบว่ายังคงสภาพดีครับทั้งยังมีเศษอาหารอย่างเนื้อแห้งหลงเหลือให้เห็นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ทีมขุดค้นยังพบเครื่องรางเครื่องประดับเครื่องปั้นดินเผาที่มีตัวอักษรเขียนไว้และอิฐดินดิบที่มีตราประทับพระนามอาเมนโฮเทปที่สามอีกจำนวนมากซึ่งเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าโบราณสถานขนาดมหึมาที่กำลังขุดค้นกันนี้คือนครทองคำที่สาบสูญไปอย่างแน่นอน คุณผู้ชมครับการค้นพบนครทองคำนครโบราณอันยิ่งใหญ่แห่งนี้จะนำไปสู่การไขคำตอบของปริศนาสำคัญแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณได้ครับ และสำหรับสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าในช่วงหน้าเนี่ยปอนจะพาทุกคนไปสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของรุ้งกินน้ำกันครับห้ามพลาดเลยนะฮะ